503 503กับถึงรางวัลที่ 1อันนี้งวดที่แล้วนะคะ
เกือบถึงรางวัล งวดที่แล้ว
มันจับตึกเกือบได้ฮอดสามตัวแตกของตัวนี่ งวดที่ผ่านมานี่เนาะ
ถูกสามตัวเลย
เออนี่สถิติเก่างวดที่แล้วเนาะ
จ้า
ถ้าน้องแนนจับอัน
วันนี้งวดที่แล้ววิ่งศูนย์
503ให้จักโตบางนี้เนาะ
วิ่งศูนย์
มันเป็น505แต่ว่ากับเขาโตเน้นนะ
ทั้งบนทั้งล่างว่า30งวดที่แล้วเนาะ
น้องแนนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
503กับถึงรางวัลที่1
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องแนนนะครับ มารอ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนน้องแนนไปสามเขา
แม่นสามเขางวดที่แล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
มาหลายช่องอีกคือเขา
อยู่ไฮอยู่นะคือปลาอยู่ทงคือเก่าตัวนี่
มาหากินปลาน้ำกันเนี่ยเนาะ
กูหนาเบิ่งปลา
บ่ได้มาถามเลขกันตัว
แม่น้องแนนแท้บ่นี่
แม่นจ้ะสามเขา
มื้อนี้คือมาผิดลุกแท้มื้อนี้
มาสาม
นั่ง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 สั่งไว้ก่อนสั่งไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องเมื่อยก่อนมาเอาสูตรเด้อ
เมื่อยแล้วหายใจบ่อิ่ม
ฮ้อนบ่
หายใจบ่อิ่ม
ฮ้อนบ่จ้ะ
ใส่ย่างขึ้นมาตาไฮใดทั้งพุ่นบ่
ทั้งไห้ทั้งพุ่นละจ้ะ
สามเข่าเตี้ย
จ้ะสามเขาสี่ไห้
อืม
ฮะ
สามเขาสี่ไห้
เอาก็สามเขาซีให้บ่
อ่ะมันมีสี่ไห้ได้สามเนาะที่เหลือน
เอาบ่แม่บวกใบเลขแล้วบ่นี่
แม่นสี่ไห้สี่ไห้
งวดที่แล้วจังไดของน้องแนน เข้าตรงๆได้บ่
เขา03
เขา 03
มีสถิติเก่าบ่ได้เขียนไว้บ่
30
สถิติเก่า
30ค่ะ30
บ่ได้ออกมานำ
น้องแนนเขียน30กับ20
ผู้หนีบ่นอนติดกระเป๋ามาบ่ของน้องแนน
ของน้องแนน
วันที่
ครับเนาะ
สถิติเก่า
16กรกฎาคม
เดี๋ยวน่าจะอยู่นี่เห็นแล้ว
ค
นานนั่นดิ
โอ้นี่เพิ่นวงกลมให้พร้อมนี่
แม่
เอา
สวยเพิ่นเบิ่งแนน
น้องแนนโชว์สถิติ
อันนี้งวดที่แล้วนะคะ
อันนี้งวดที่แล้ว
มันจับตึกเกือบได้ฮอดสามตัวแตกของตัวนี่ งวดที่ผ่านมานี่เนาะ
ถูกสามตัวเลย
เออนี่สถิติเก่างวดที่แล้วเนาะ
จ้า
ถ้าน้องแนนจับอัน
วันนี้งวดที่แล้ววิ่งศูนย์
503ให้จักโตบางนี้เนาะ
วิ่งศูนย์
มันเป็น505แต่ว่ากับเขาโตเน้นนะ
ทั้งบนทั้งล่างว่า30งวดที่แล้วเนาะ
จ้า
น้องแนนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
503กับถึงรางวัลที่หนึ่
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
แมน503ไปปิดถือตัวนั้นตัวโต๊ด
งวดนี้มาตามต่อสูตรคำนวณน้องแนนนะครับ
67
งวดวันที่16นี่จะได้แบบใดเนาะโอ้เพิ่นไปสามเขามาพี่น้อง มาเอิ่นเอาอยู่ในกลางทง
เขียน เขียนอยังละหนาเนาะอันนี้สามตัวต้องหากเนาะ
เอา
อันนี้สูตรสามตัวต้องหาก
อ๋อเอาเทีเดียวได้บ่สามตัวสามตัวสองตัวเลยเนาะ
กับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ็ดสามตัวก่อน
เอาใจเย็นๆพี่น้องกระสัน
ไม่เพิ่งสามเขา
เนี่ย
เราจะบอกดูหลายแล้ว
จะบอกดูแล้ว
นี่เราพิจารณาของเราเราสรุปมาโหลด
เออเอา
สวัสดีครับ ทุกคนครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเขาออกรายการก่อนนะคะ
เออเพิ่นมีแขกมาพอดีเนาะ
จะมีแขกมาค่ะ
น้องแนนเฮ็ดให้แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง โอ้ผู้ใดเบิ่งออกว่าละสูตร
เดี๋ยวนี้ได้เสียง
ปากกาก็คือจังสองสีแหงแท้
เริ่มแห้ง
ได้หลายเด้อ
มึก
มันเขียนหลายป่ะ
แม่น
ต้องฉีกวะว่าต้องฉีกจ้ะ
เขียนอันที่สิเอาชุดที่สิไปให้เพิ่นลงทุนเลยบัดนี้ค่ะน้องแนน
เอาอันนี้สีแดงเขียนได้บ่
เอาเป็นจับคู่เลย
สีเอามาเอามือมา
มีบ่อันไหนที่
แจม อันนี้สีแดง
ลองเบิ่ง
น่าจะออกดีกว่า
อือฮึ
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวชุดลงทุนเลยเนาะ
แมน อันนี้แจมเด้อ
ก็เป็นโต้นล่ะ
ชุดลงทุนของน้องแนน
ก็เห็นอยู่ดอก502 402เอาบาทนี่
มันนี่เฮมักน้องเน้นมักตัวนี้เด้ นี่ตัวมักของน้องแนน
ตัวมัก
ตัวนี้ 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 ตัวนี้น้องแนนมักตัวนี้
ค่อยเอาปากกาแดง
ขอไป
เอาปากกาแดงวงให้
ตัวนี้
สามตัวของน้องแนนก็ให้สามชุดคือก่อนป่ะครับ
สามชุดที่ก็
สามชุดเดี๋ยวค่อยตัวเน้นเอาปากกาแดง
เขียนไม่ค่อยออก
วงกลมให้เลย ชอบตัวไหนออกตัวนั้นของน้องแนน
น้องแนนมักตัวนี้แต่ว่าเลข อันนี้มันเป็นตรงเลขศูนย์นั่นแหละแต่ว่าในใจก็มักตัวนี้นะมันก็ตัวเดียวกันนะ
สลับไปสลับมา
อ๋อตัวเลขมันก็บ่ได้
แม่น
บ่ได้หลายตัว
เลขแค่ซ้ำนี้เด้แค่ว่าซื้อหกกลับนะ
เห็นมีศูนย์อยู่
คือวันนี้อ่ะมันจะเป็นติดศูนย์อีกศูนย์บนอีก แต่ว่าเก้ามาแล้วเก้าสองตัวล่างน่ะสองตัวล่างเก้ามาก็สิติดเก้าล่างอีกเด้
อืม
แต่สิเก้าอย่างเดียวตรงนี้สิขอเวลาแป๊บนึง
เอา
อันนี้เอาสามตัวก่อน
เอาสาม
โชว์นิดนึงครับ
เอาโชว์สามตัวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวสองตัว
อือฮึ
แคปด้วย FC แคปไปแคปไปนะครับ
อ่า
แคปไปแคปไปแคปไป
502 402 205ตัวตีกรอบสีแดงเด้อพี่น้องตัวมักเพิ่น
แยกมาทางนี้จ้ะ
จ้าอันนี้
ตัวเน้นตัวชอบเนาะ
โอเคนะเห็นไปแล้วเนาะบันนี้สองตัวเนาะบันเนี้ย
ตัวชอบนะ
อันนี้สามตัวเนาะ
จ้า
สามตัวตัดเล่นเอาเด้อทุกคน
สามตัวได้แล้วนะครับ พี่น้องก็ไปตัดเอาเนาะ
ตัว FC
บนเนาะส่วนสองตัวล่างเนาะ
บันนี้ สองตัว
ตรงนี้
สองตัวล่าง
น้องแนนคำนวณสดๆให้
มันออก89อันนี้89
คุณยายตังกระปุง
วันนี้งวดที่แล้วน่ะเลขล่างมันออก89เนาะ
แมน
89วันนี้คือจังน้องแนนว่าถ้าเลขลบลบถอยแต้มหนึงเนาะคือจังจาก503จาก504เป็น503วันนี้503เป็น502วันนี้จาก89ล่างก็เป็นเลข79 79นี่อันตรายแล้วก็90นี่เลขสูตรสองตัวล่าง79กับ90เนี่ย
คัดออกมาเลยครับน้องแนน
เอาคัดมาเป็นครูเลยน้องแนน
โอเคฟ้าอันนี้ตก
สองตัวมีจะ
79
มีจะคูมีจะหา
79กับ90
79กับ90 79เป็นตัวอันตราย
เอาหนาไหมเลย
โอเค
ตัวที่จะลงทุน
ตัวที่จะ
ลงทุน
อันนั้นเป็นวิธีคำนวณเพิ่น
อย่างล่างเลย
เราจะเบิ่งไอ้ที่จับ
อันเอานั่นห้องกันน้องแนน
อ๋อมันสิเตลิดเป็นหนา
จ้า
ล่าง7 9
เก้าอันตราย
9 0
มักแต่ตัวนี้
บนศูนย์ล่างอีกแล้วงวดนี้
ลองเบิ่งแจมเหมือนเดิม
วงกลมวะ
วงกลมวะนี่
สีแดงๆเลย
สองหาง
เพราะว่าตอนนั้นมันออกเลขเลี้ยงแล้วเนาะเลขเลี้ยง89จากสถิติมันเคยออก79เนาะลอยกับสิลอยออกมาคอนเซปต์ตัวเก่าว่าจากแต้มมันสิลอยถอยออกไปต่ำเทิงแล้ว ลักออกมาสูงแต้มสูงข้างล่างมันแม่นอีหลี89ก็เหลืออยู่79กับ90 90นี่งวดนี้
น้ำหนักซ้ำกันบ่นี่
ก็ซ้ำกันเลยค่ะ ตัวเนี่ยซ้ำกันเลยเพราะว่ามันน้ำหนักมาเก้า
กระสันบ่ตรงวง
จ้าแมน
น้ำหนักซ้ำกันนะมีล่างเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าไม่เขียนวันที่ให้งวดวันที่16
16
กรกฎาคม
กรกฎาคม
2567เด้อพี่น้อง
โอเค
90แล้วหนักมันตัวใหญ่เลย
90เดี๋ยวมันตัวใหญ่เด่น มักตัวใดเบิ่งเอาโลดพี่น้อง มันแค่สองหางคือเก้าหลักข้างล่างนะสองหาง
หมุนไปหมุนมาหมุนรอบ
หมุนไปหมุนไป
79 90ค่ะชอบตัวไหนจัด
มักตัวใดเบิ่ง
มีแค่79กับ90เนาะบ่หลายโตเนาะค่ะน้องแนนเพิ่นก็เลยบ่เน้นให้เพราะว่าแค่สองหาง FC น่าสิเน้นได้
แม่นค่ะก็สิว่าหนักเกินไป
ค่ะ ค่ะ
โอเคเนาะค่ะเนาะโอเค
เดี๋ยวๆก่อนที่จะไปเนาะบ้องหันได้เบิ้งสามตัวก่อนแล้วเบิ้งอีกรอบเนี่ยสามตัว
พิธีรีตองแล้ว จ้าโอเค
ตีกรอบไว้ให้แล้วนะ
ตีกรอบ
ตีกรอบไว้
ตีกรอบทั้งสองตัวเลย
ไว้แล้วเนี่ยไป
เอาเบิ้งอีกรอบหนึงทั้งสองตัวทั้งสามตัวเนาะ
อ่ะใส่เบิ่งใส่กันเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องที่
จ้า
9 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยน้องแนน
จ้าเก้า
เอา
ให้เก้าไม่ลาง
สามตัวอยู่หน้าใดล่ะเขียนบ้าง
วิ่ง9ล่างบ่
จ้าวิ่งเก้าลาง
วิ่งเก้าล่าง
อันนี้สามตัว
สามตัวนะครับ
สามตัวนะครับเลขสูตรน้องแนน
แคปจอสามตัว
เดี๋ยวน้องแนนเขียนชื่อน้องแนนด้านบนแล้วก็วันที่ 16กค67ให้หน่อยนะคะจ้าจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิบอกเข้าใจ FC เนาะค่ะน้องแนนแล้วก็ 16กค67
จ้า อือฮึ
โอเค
ตาม Facebook คือเก่านะคะ ชื่อน้องแนนเฟซของน้องแนนรณภาบุญประเสริฐ
ค่ะ
เบอร์โทรน้องแนนบ่สะดวกเนาะ
แต่ บ่สะดวกอันนี้ขอเป็นการส่วนตัว
ให้ติดตามใน Facebook เลย
จะเฟซบุ๊กเลยค่ะ
ที่
7990 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุ้ยเขา